ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องเสียงทิพย์นิยายดังนะคะ วันนี้ก็มานำเสนอในเรื่องของ วนิยายเรื่องกรรมกามเทพนะคะ ก็เข้าสู่ในตอนที่เก้าแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะ วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามฟังค่ะ กรรมกามเทพตอนที่เก้า นายจวงเดินมาหาเอกนรีที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่ตรงท้ายรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าแก่ ท่าทางมันจะเกเรนายสาวเป็นแน่ เพราะสีหน้าเอกนรีดูไม่ดีเลย รถรถรถเป็นเป็นปลายไปครับคุณหนูเอก มันก็เป็นรถดีถามได้ เอกนรีกำลังพื้นเสีย รถเจ้ากรรมเกิดเกเรขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้น คนกำลังรีบไปเสียด้วย หมาสามสี่ตัวเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ทั้งหน้าและหลัง ส่วนอีกตัวหนึ่งนอนหงายอยู่ที่แคร่หล่อนกำลังจะไปในเมือง ไปหาซื้อยาให้หมาตัวที่นอนอยู่นั่น เจ้าตีโต้มันซึมมาตั้งแต่เมื่อวาน เห็นแล้วสงสารนัก หล่อนรู้สาเหตุว่ามันเป็นอะไร จึงต้องไปหาซื้อยามาให้มันกิน ก่อนที่มันจะหงอยตายไปอย่างน่าเวทนา กะกะรู้แล้วว่าเป็นเป็นรถแต่แต่แต่อย่ารู้ว่ามันมัน มันเสีย เอกนรีรีบบอกทันที ลืมไปว่าอย่าต่อความยาวสาวความยืดกับคนติดอ่าง เพราะจะทำให้เสียเวลาไปอย่างมากมายมหาศาล บอกเลยว่ามันเสีย สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด สงสัยหัวเทียนจะบอด มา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 นี่ ลุงช่วยซ่อมให้นะ นายจวงนั่งลง เอกนรีลุกขึ้นยืนเช็ดเหงื่อที่หน้าผากด้วยชายเสื้อตัวยาวที่สวมอยู่ เร็วๆนะลุง เอกจะรีบไปตลาดไปหาหมอหมา เอกนรีเดินกลับไปหาเจ้าหมาน้อยที่นอนตาปริบๆ แกอย่าเป็นอะไรนะเว้ย เจ้าตีโต้ เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อยามากรอก รับรองว่าไม่ขมหรอกนะ จะซื้อขนมมาให้สามอย่างด้วย แกอย่าเป็นไรนะเว้ย งึดงึดงึด เจ้าตีโต้ทำท่าประจบประแจง แต่มันเหมือนหมาที่ไม่มีแรง เอกนรีเวทนามันนัก เลยเอามาอุ้มเดินไปมาสักครู่ นายจวงก็เปลี่ยนหัวเทียนเรียบร้อย แกสตาร์ทอยู่สองทีก็ติด อ้าว งั้นลุงเอาหมาเอกไปนอนที ดูแลมันดีๆนะ อย่าให้มันร้องไห้ล่ะ บอกว่าพ่อมันไปซื้อยานะ หล่อนส่งหมาให้นายจวงทั้งตัว นายจวงรับไปอย่างงกเงิน ครับ พามันไปหาปู่นะ มันจะได้อบอุ่นเวลาที่เอกไม่อยู่ แล้วอย่าเพิ่งเอาอะไรให้มันกินจนกว่าเอกจะมา เข้าใจไหมลุงจวง พยักหน้าอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรอีกหรอก ใจเอกมันจะขาดก่อนลุงจะพูดจบ เดี๋ยวหมาพวกนี้ไม่มีพ่อ เอกนรีรีบผะไป นายจวงได้แต่มองไปแววตาละห้อยอะอภิโทคุณเอกไปไปเป็นพ่อพ่อหรือมามาแม่กันแน่วะเฮ้อกำเวรจริงๆนายจวงอุ้มเจ้าหมานั่นเดินไปทางเรือนใหญ่พามันไปหากำนันที่นั่งอ่านอะไรกองโตอยู่บนชานเรือนอันร่มรื่น กำนันเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเสียงนายจวงพะพะพี่กำนันเออข้าอยู่นี่อ้าวเอาหมามาทำไมบนเรือนวะแล้วทำไมต้องอุ้มมันด้วยล่ะหรือว่ามันป่วย กำนันกังขาตามองดูเจ้าหมานั่นอย่างพิจารณาขยับแว่นหลายทีหมาตัวนี้เป็นหมาตีโต้ที่คุณดารีรัตน์เอามาให้ลูกสาวและมันก็เป็นที่พิศวาสขาดใจเอกนรีนักหนา มามามาปูปมันป่วยจ้ะเอกให้อามาหาปู่บอกว่าพ่อพ่อมันปะไปไปซื้อยาเออมาหาปู่กำนันส่ายหน้าลูกสาวไม่เคยยอมเป็นแม่หมาเสียทีเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นพ่อหมาตลอดเวลาครั้นแกติติงเรื่องนี้เอกนรีก็ว่า แหมพ่อมันกระดากปากอย่างไรก็ไม่รู้นะเป็นแม่น่ะมันไออายว่ะเอาเป็นพ่อเถอะเอกไม่อยากเป็นแม่ขอเอกเป็นพ่อมันเถอะสนิทปากดีด้วย ทำไมมันจะต้องไปซื้อยาด้วยวะหมาไม่สบายเดี๋ยวมันก็เดินออกไปหากินหญ้าเองแหละกำนันว่ารับเจ้าตีโต้มาอุ้มไม่เท่าเท่าไหร่แมวลายเสือตัวโตของแกก็เข้ามายืนขู่ฟ่อๆหางพองไปจนน่ากลัว ไอ้เสืออย่านะเว้ยนี่หมาพ่อเอกมึงนาอย่าทำไมเขาเดี๋ยวพ่อมันเตะเอาข้าไม่รู้ด้วยนะเว้ยถอยไปนอนที่เตียงนั่นก่อนแน่ว่าไม่ยอมฟังไอ้จวงลากมันไปมันขี้อิจฉาไม่เคยหายสินะ ไอ้เสือไม่ยอมที่จะไปง่ายๆมันลงดิ้นไปมาเมื่อนายจวงเข้ามาจับทำตัวอ่อนไปอ่อนมาและทำท่าจะกัดมือนายจวงอีกด้วย เมียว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 แล้วมันก็ลุกขึ้นทำท่าขู่เจ้าตีโต้อีกเจ้าตีโต้ก็กลัวแมวจนตัวสั่นไปหมดซุกซ่อนหน้าหนีแมวตัวโตอย่างตื่นกลัวเพราะมันเคยเห็นฤทธิ์เจ้าเสือนี่มาแล้ว ไอ้เสือ เฮ้เธอพูดไม่รู้ฟังคราวนี้กำนันมีโมโหที่เจ้าแมวพูดไม่รู้เรื่องไอ้จวงตีมันเลยตีมันสักสองทีจะได้เข็ด แต่นายจวงไม่กล้าตีเกาท้ายทอยกัดแกลกมันมันไม่กล้าเดี๋ยวมันกัดโถไอ้บ้าเอ้ยตัวโตเท่าไหนแล้วเองเนี่ยเออแล้วกลัวแมวไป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 ไอ้จวง ก็ก็มันน่ากลัวมันมันมันรู้เหมือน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 ลูกเสือนี่งั้นเอาตีโต้นี่ไปข้าจัดการมันเอง นายจวงรีบเอาหมาไปทันทีพอได้หมานายจวงก็เผ่นแนบไปทางหน้าเรือนเจ้าเสือยังตามไปส่งเสียงอีกกำนันคว้าไม้เรียวได้ก็หวดเสียงดังควับควับไอเสือวิ่งกระเจิดกระเจิงไปทันทีอย่างนี้ถึงจะสะใจเอาอีกไหมซ่าอีกไหมเจ้าเสือ พอพอแล้วพี่กำนันนายจวงขี้สงสารเห็นเจ้าเสือโดนตีก็ห้ามกำนันก็หยุดตีก็เดินมาหาเจ้าตีโต้ ปู่ตีมันไปแล้วนะลูกอย่ากลัวไปเลยกำนันกลับหันไปนั่งที่เดิมไม่ทันตูดร้อนเสียงรถก็วิ่งเข้ามาจอดหน้าบ้าน นายจวงวิ่งไปดู แต่นายหยดวิ่งขึ้นบันไดมาก่อนพี่พี่กำนันคุณประธานมาเหรอเออเชิญเขาขึ้นเรือนมาสิมากับใครล่ะภรรยาเขาหรือเปล่ากำนันร้องถามพลางรีบลุกขึ้น เดาไม่ได้ว่าคุณประธานมาทำไมแต่ช่วงหลังนี่เขามาบ่อยเพราะตอนนี้เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วคุณประธานต้องมาดูที่ทางพร้อมคนนั้นคนนี้บ่อยๆบางครั้งก็แวะมาหาบางครั้งก็ไม่แวะ แต่วันนี้แวะท่าทางคงจะมีเรื่องมาบอกเล่า หวัดดีครับคุณประธานก้าวลงจากรถวันนี้เขามากับลูกชายมารถของภัทระเป็นแอคคอร์ดติดฟิล์มสีดำสนิท ผมมากับลูกชายครับ ตาเก่งลงมาสิลูกเขาหันร่างกลับไปในรถแต่แล้วก็ถอยออกมา เขาไม่ลงครับแต่ไม่เป็นไรผมมีธุระประเดี๋ยวเดียวครับงั้นเชิญเชิญหยดหาน้ำมาเร็ว กำนันเดินกลับเข้าไปนั่งลงพร้อมแขกที่ก้าวขึ้นมาตาเก่งเขาเหนื่อยครับเลยไม่ยอมลงของีบสักหน่อยอ้อลูกชายชื่อเก่งเหรอครับน่ารักดีวันนี้มามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่ากำนันส่งขันน้ำมาให้ตรงหน้าเมื่อนายหยดเอามาดื่มน้ำก่อนเถอะครับครับขอบคุณครับคือผมอยากจะได้ยามสักสองสามคนไปเฝ้าของที่กำลังจะเอามาลงในวันสองวันนี้ พวกเสาเข็มต้องเอามาลงก่อนผมอยากให้พี่กำนันคัดเลือกผู้ชายในหมู่บ้านพอจะหาได้ไหมครับเอาคนที่ดีไว้ใจได้หน่อยเพราะต่อไปก็จะทำงานที่โรงงานเรื่อยไปได้เลย อ๋อได้ได้อยู่ได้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 อยู่แล้วคุณไม่ต้องห่วงเลยคนบ้านนี้ไว้ใจได้ผมจะหาให้ว่าแต่จะเอาเมื่อไหร่ล่ะจะได้บอกเล่าเก้าสิบถูก ต้นเดือนเลยครับกำนันต้นเดือนที่จะถึงอีก สามสี่ วันนี้แหละของจะมาลงตอนต้นเดือนนอกจากนั้นก็ยังต้องการคนงานไปช่วยล้อมรั้วสักสิบคนรายวันนะครับวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนยามนั่นเดือนแรกผมจะให้ สามพัน บาทมีสวัสดิการด้วย พูดเรื่องงานการกันเรียบร้อยคุณประธานก็ขยับกายทำท่าจะลากลับ อ้าวทำไมจะรีบกลับหรือครับต้องกลับเร็วหน่อยวันนี้เพราะคืนนี้เจ้าลูกชายเขามีนัดกับเพื่อนเขาไปดูหนังดูละครต้องรีบไปเดี๋ยวมันโมโหเอาเจ้านี่ไม่เหมือนถ้ามันจะเป็นพ่อเราแล้วครับพี่กำนันเอ้ย เหรอครับแหมไม่ดีเลยนะครับกำนันพยักหน้าผงึกงึกเห็นใจเข้าใจเพราะลูกกำนันบางคนก็เป็นแบบนี้แหละ ผมจะลาเลยนะครับขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับทางนี้ไม่ต้องห่วงผมจัดการวันเดียวเรียบร้อย กราบขอบพระคุณมากๆเลยพี่กำนันคุณประธานยิ่งนับวันก็ยิ่งเคารพกำนันคนนี้แกมีแต่ความจริงใจมอบให้แก่เขาตลอดมาเลยทีเดียว แกน่าจะขึ้นไปหาลุงเขาหน่อยพอรถแล่นออกจากบ้านกำนันพ่อก็มองหน้าลูกชายท่าทางของภัทระยังไม่ดีนักเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เช้าเพราะเขาไม่อยากขับรถมาให้บิดาเขามีนัดแต่เช้ากับอุดมศักดิ์ว่าจะไปทานอาหารที่พัทยาและจะไปดูละครเวทีด้วยกันที่โรงแรมมนเทียน ป่านนี้อุดมศักดิ์คงรอคอยอย่างกระวนกระวายใจแม้ว่าเขาจะโทรไปยกเลิกแล้วก็ตาม คุณศักดิ์คนดีคืนนี้จะเอาใจเป็นพิเศษเลยให้สมกับที่ต้องคอยเรานานอย่าโกรธเรานะฮะเรากำลังจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละ ภัทรกำลังครุ่นคิดเรื่องอุดมศักดิ์สมองจึงไม่สนใจเรื่องที่บิดาพูดจนบิดาต้องพูดซ้ำ แหมคุณพ่อก็ผมเมื่อย แกทำเหมือนคนไร้มารยาทคุณประธานบ่นอีก เอาเถอะฮะอีกหน่อยผมก็ต้องรู้จักเขาอยู่ดีนั่นแหละเพราะคุณพ่อต้องการให้ผมมาอยู่ที่นี่ดูแลโรงงานนี้ไม่ใช่เหรอฮะไม่ต้องห่วงหรอกน่าผมรับปากแล้ว ใช่แกรับปากหากว่าพ่อไม่เสนอคอนโดงามๆให้แกตอนปลายปีนี้แกก็คงไม่รับปากพ่อใช่ไหม แกรับปากด้วยความจำเป็นจริงๆหรือเปล่าที่พ่อว่าน่ะ ภัทรยิ้มออกไปได้ใช่เขาอยากได้คอนโดมิเนียมสวยหรูตรงถนนวิทยุห้องชุดที่เขาไปดูมากับอุดมศักดิ์สวยถูกใจโรแมนติกมากถูกใจทุกอย่างในห้องนั่นราคามันเกือบล้านบาทและพ่อก็สัญญาว่าจะซื้อให้หากว่าเขามาช่วยดูแลโรงงานใหม่ทางนี้ พอดีกับคุณศักดิ์จะเรียนสำเร็จนั่นแหละเราจะได้อยู่ด้วยกันเสียทีคอยมานานแล้ว ภัทรฝันไปไกลเลยทีเดียวตามองไปข้างหน้าอย่างไม่ระมัดระวังนักทันใดนั้นเขาก็เห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งตะบึงสวนมาคนขี่ร่างเล็กและขี่เร็วมากทีเดียว มันจะรีบไปตายหรือไงเนี่ย ระวังนะตาเก่งคนที่นี่เขาชอบขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละระวังหน้าทางมันแคบด้วยมันน่าเบียดให้ตกถนนนักภัทรนึกอยากแกล้งคนเล่นเลยหักพวงมาลัยเบียดไปทางรถคันนั้นเอกนรีเป็นผู้ขี่รถคันนั้นหญิงสาวเห็นว่าเขาเบียดมาก็เลยหักหลบเข้าข้างทางและเบรกอย่างแรงไม่งั้นตกถนนแน่ตอนเบรกก็หวุดหวิดตกถนนแล้วไอ้บ้าเอ้ยใครวะต้องด่าเสียหน่อยเอกนรีมองตามหลังรถไม่อาจเห็นได้ว่าใครขับเพราะกระจก มืดมิดและรถคันนั้นก็ไม่ยอมจอดกลับขับไปเรื่อยๆอย่างสบายใจที่ได้แกล้งกัน คุณประธานกำลังดุลูกชายอย่างวุ่นวายในรถ แกทำอย่างนี้ได้ยังไงตาเก่งนี่มันถิ่นเขานะไม่ใช่กรุงเทพ แกบ้าไปแล้วตาเก่งโธ่นี่พ่อจะบ้าตายคุณประธานกุมขมับและทันใดนั้นลูกชายที่มองกระจกหลังตลอดเวลานั้นก็ร้องอุทานออกมาคุณพ่อมันขี่ตามเรามาแล้วทำไงสวยแล้วแกสวยจริงๆทำไงดีนี่ จบตอนที่เก้านะคะคุณผู้ฟังซึ่งกำลังสนุกเลยนะคะเดี๋ยวในตอนต่อไป ก็น่าจะน่าติดตามและก็จะสร้างความสนุกสนานเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ